พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอิลฮัม อาลีเยฟในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานสมัยที่ 5 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 พณท่านนายอิลฮัม อาลีเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานกรุงบากูในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานเป็นสมัยที่ 5ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งและขออำนวยพรให้ท่านมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงประสบความสุขสวัสดิ์และประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งขอให้ประชาชนชาวอาเซอร์ไบจานมีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองการที่ท่านประธานาธิบดีได้รับเลือกจากประชาชนให้ปฏิบัติหน้าที่ติดต่อกันเป็นสมัยที่ 5 เป็นการยืนยันอีกครั้งถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นอย่างชัดเจนของประชาชนในการเป็นผู้นำและนโยบายของท่านที่ผ่านมาประเทศไทยตระหนักยิ่งในคุณค่าของมิตรภาพและความร่วมมือใกล้ชิดกับสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านประเทศไทยและสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานจะยืนหยัดร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันให้มั่นคงก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 10:32 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อและมรดกพ่อ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา ที่ได้น้อมนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจช่วยเหลือสมาชิก ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่สมาชิกสหกรณ์ดีเด่น และผู้ชนะการประกวดค้นหาสุดยอดความหอมข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการผลิต 2566/2567 โดยประเภทสหกรณ์ได้แก่ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด และประเภทกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ และศูนย์ข้าวชุมชนได้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรทำสวนเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2520 สมาชิกแรกตั้ง 176 ครอบครัว ในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย 13 ตำบล 175 หมู่บ้าน โดยในปี 2525 ถึง 2527 ประสบภาวะขาดทุน จึงมีการพิจารณาแผนฟื้นฟูและได้เข้าร่วม โครงการเสริมสร้างสหกรณ์การเกษตร จึงมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยทำแผนฟื้นฟู ซึ่งมีเป้าหมายคือให้สมาชิก มีอาชีพและมีรายได้ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระราชทานไว้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานทำให้สหกรณ์กลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง ปัจจุบันดำเนินงานตามหลักการและอุดมการณ์สหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิติแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ มีการกำหนดแนวทางส่งเสริม และพัฒนากิจการสหกรณ์และสมาชิกให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อกระจายสินค้าไปยังต่างประเทศ มุ่งสร้างเครือข่ายสหกรณ์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร่วมมือ ที่ผ่านมาได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์การเกษตรทั่วไป ประจำปี 2549 รางวัลการส่งเสริมการทำบัญชีดีเด่นประจำปี 2559 ระดับภาค จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 4 ในการนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ปัจจุบันมีสมาชิก 8,910 ครอบครัว 156 กลุ่ม ทั้งหมดประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ โดยปลูกข้าวหอมมะลิ 158,490 ไร่ ในฤดูการผลิตข้าวปี 2566/2567 ได้ผลผลิต 86,518 ตัน สมาชิกได้รับเงินปันผลเฉลี่ยคืนตามส่วนธุรกิจอย่างเป็นธรรม มีการจัดตั้งเงินทุนสาธารณประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคม เป็นมรดกที่พร้อมส่งต่อให้กับสมาชิกรุ่นต่อไป เวลา 13:11 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโพนฮาดอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2556 เพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตของตนและครอบครัวในยุคโลกาภิวัตน์ได้เป็นอย่างดีและมีความปกติสุขโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตสามารถพึ่งพาตนเองมีอาชีพมีรายได้สามารถปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้นมีกำลังส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของบุตรหลานส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดตั้งกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน 5 กลุ่มมีสมาชิกรวม 285 คนแบ่งเป็น 5 ระยะตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2560 ได้แก่บ้านปอพาน ตำบลปอพาน อำเภอเมือง มีสมาชิก 73 คน บ้านพล5 ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย มีสมาชิก 88 คน บ้านผือฮี ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน มีสมาชิก 33 คน บ้านนานวล ตำบลนานวล อำเภอพนมไพร มีสมาชิก 31 คน และบ้านมะรี ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ มีสมาชิก 60 คน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านพลหาดมีสมาชิกเริ่มต้น 47 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนามีอาชีพเสริม คือการเลี้ยงโค ไก่ และปลูกพืชผักสวนครัว มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย อาทิปลูกข้าวขาวดอกมะลิ 105 นำแปรรูปเป็นแป้งข้าวหอมมะลิ 105 สามารถนำไปทำเป็นวัตถุดิบในการทำขนม เช่นเค้กกล้วยหอมและขนมดอกจอ และทำสบู่ มีการแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตร เช่นทำน้ำสมุนไพร มะนาวน้ำผึ้ง น้ำดอกอัญชัน วุ้นกะทิ การทำพัดยศด้วยมือ ทั้งยังส่งเสริมให้สมาชิกทำบัญชีครัวเรือน เพื่อวางแผนการใช้จ่าย และสนับสนุนให้รู้จักออมเงิน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงและหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีคณะศึกษาดูงานและนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดไปศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องสำหรับแผนการดำเนินงานในระยะต่อไป คือพัฒนาสินค้าเข้าสู่มาตรฐาน GAP เพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงและสร้างอาคารสำหรับทำความสะอาด คัดแยกและบรรจุผลผลิต รับสมัครสมาชิกใหม่ในชุมชนเพิ่มตามความสมัครใจ และขอรับรองมาตรฐานอย.สำหรับกิจกรรมการแปรรูปปัจจุบันมีสมาชิก 88 คน มีเงินออมของกลุ่มเริ่มตั้งแต่ดำเนินงาน 498,220 บาท รายได้ครัวเรือนของสมาชิกเพิ่ม เฉลี่ยเพิ่มขึ้น 4,000 บาทต่อเดือน คิดเป็น100% และรายจ่ายครัวเรือนลดลงเฉลี่ย 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อเดือน คิดเป็น50%โอกาสนี้ทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้การผลิตน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพสำหรับใช้ในครัวเรือน ผลิตจากเศษพืชผักและเศษอาหารจากชุมชน เพื่อลดต้นทุน รวมทั้งเป็นจุดถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรที่มาอบรม และศึกษาดูงาน โดยให้บริการน้ำหมักชีวภาพแก่สมาชิกที่ปลูกผักโดยรอบโครงการ จากนั้นทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ส่วนใหญ่เป็นผักสวนครัวอาทิ คะน้า พริก ต้นหอม ที่ใช้กระบวนการดูแลและบำรุงรักษาแบบเกษตรอินทรีย์ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้ง Organic Thailand และ GAP ที่เป็นที่ต้องการของตลาด และมีแหล่งรับรองในการจัดจำหน่าย ทุกกิจกรรมที่ได้ดำเนินการ ช่วยระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลา 13:16 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม 29 กลุ่มรวมทั้งกลุ่มศิลปาชีพจังหวัดสกลนคร 1 กลุ่มอาทิผ้าไหมยกลายดอกพิกุลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้อยนาเจริญจังหวัดศรีสะเกษมีการใช้สีพาสเทลให้มีความละมุนมากขึ้นผ้าลายลอดช่องปุยฝ้ายของกลุ่มแปรรูปทำมือจังหวัดมุกดาหารนำปุยฝ้ายมาทอโดยสอดปุยฝ้ายระหว่างช่องของเส้นยืนเพื่อให้เกิดลวดลายกระเป๋ากกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์จักสานกกเหล่าพัฒนาจังหวัดนครพนมที่ผสมการตกแต่งด้วยหนังให้สวยงามและแข็งแรงผ้าไหมแพรวาของกลุ่มชุมชนภูไทยดำจังหวัดกาฬสินธุ์นำลายแพรวาโบราณมาปรับรูปแบบใหม่ให้ลายชัดเจนขึ้น ผ้ามัดหมี่ลายเกลียวใจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดน้ำริมโขงเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเป็นลายปักเฉพาะงานมงคลนำมาออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ และผ้ายกดอกลายโบราณลายเทพนมของกลุ่มทอผ้ายกดอกลายโบราณจังหวัดร้อยเอ็ดที่ปรับลายให้เล็กลงและย้อมด้วยสีธรรมชาติโดยทอผ้ายกดอกด้วยดิ้นทองเส้นยืดและเส้นพุ่งเป็นไหมใช้สีเปลือกมะพร้าวอ่อนและสีครั่ง ในการนี้พระราชทานหนังสือจากโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพผู้ผลิตและผู้ประกอบการเฝ้าถวายการบ้านโดยทรงนำพระประสบการณ์จากการทรงงานทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมืองและพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบมาพระราชทานคำแนะนำในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าอาทิเซรามิกจากศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามจังหวัดสกลนครโดยกลุ่มงานตะกร้าเผาให้มีน้ำหนักเบาขึ้นพระราชทานคำแนะนำให้ทำเป็นเนื้อด้านและปั้นของตกแต่งเป็นดอกไม้ไทยรวมทั้งเพิ่มรูปแบบให้หลากหลาย ผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่จากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านดอนคำเสนานฤมิตรจังหวัดสกลนครที่เปลี่ยนมาใช้สีธรรมชาติปรับรูปทรงและขนาดให้หลากหลายผ้าไหมจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษที่ย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติพระราชทานคำแนะนำให้เพิ่มลำหมี่และมัดหมี่ให้เล็กลงในการนี้มีรับสั่งให้ฟื้นฟูผ้าอัญญานางผ้าโบราณของอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้โปรดให้คณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกประกอบด้วยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและการย้อมสีธรรมชาติรวมทั้งดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด นิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชนผู้ประกอบการโอท็อปหรือกลุ่มอาชีพในการนำแนวคิดสมัยใหม่มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชนไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดสากลมีองค์ความรู้สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดสู่คนในชุมชนได้โดยน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกมาส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนให้รายได้กลับสู่ชุมชน นอกจากนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการผ้าไทยลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิผ้ามัดหมี่ลายหมี่ขั้นขอนารีของจังหวัดชัยภูมิผ้ามุกนครพนมผ้าลายสาเกตของร้อยเอ็ดผ้าเหยียบลายลูกแก้วของจังหวัดศรีสะเกษผ้ายกดอกลายโค้งภูพานของกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านคำประมงอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร รวมทั้งสาธิตการทำเครื่องทองเหลืองจากศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมหล่อทองเหลืองบ้านปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นชุมชนที่มีอายุมากกว่า 200 ปีมีวิธีการหล่อทองเหลืองแบบโบราณที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเรียกว่าการหล่อแบบการสูนขี้ผึ้ง ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงวงโปงลางบัวอุบลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีชุดกังวานก้องค้องไซมูลโดยนักศึกษาและคณาจารย์สาขาวิชานาฏศิลป์และการละครที่นำผลิตภัณฑ์ชุมชนอันเป็นเอกลักษณ์ของตำบลไซมูลอำเภอพิบูลมังสาหารมานำเสนอในรูปแบบนาฏศิลป์สร้างสรรค์ในการแสดงโปงลาง เวลา 16:15 น.เสด็จไปยังบ้านคำปุนอำเภอวารินชำราบของนางคำปุนศรีใสศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประเภทประยุกต์ศิลป์ประณีตศิลป์ทอผ้าพุทธศักราช 2537 เดิมเป็นกิจการโรงทอผ้าไหมแหล่งผลิตผ้าไหมชั้นดีและมีชื่อเสียงของจังหวัดโดยนางคำปุนเรียนรู้การทอผ้าจากนางน้อยมันดาซึ่งมีชื่อเสียงในการทอผ้าปัจจุบันบ้านคำปุนเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้กระบวนการถักทอที่สืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมโดยมีนายมีชัยแต้สุจริยาศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลปะทอผ้าพุทธศักราช 2564 บุตรของนางคำปุนเป็นผู้ดูแล โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการทำผ้าธัญพักษ์และผ้าเยรบับลาวรวมทั้งพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องผ้าเยรบับเมืองอุบลซึ่งนายมีชัยได้ฟื้นฟูการทำผ้าเยรบับเพื่อการอนุรักษ์ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปไม้โบราณปางห้ามสมุทรศิลปะล้านช้างกับทอดพระเนตรนิทรรศการผ้านางคำปูนมีความสามารถในการทอผ้าได้งดงามสามารถทอผ้าปูมซึ่งต้องใช้ฝีมือขั้นสูงและฟื้นฟูผ้าสิ้นถิวมุกคิดค้นผ้ากาบบัวจนเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนกระทรวงวัฒนธรรมจึงประกาศขึ้นทะเบียนผ้าเมืองอุบลราชธานีให้เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติในปี 2543 ปัจจุบันนายมีชัยผู้สืบทอดงานด้านผ้าจากมารดามีผลงานการออกแบบผ้าทออาทิผ้าทอตามแบบฉบับของผ้าอีสานและปรับปรุงโทนสีของผ้าออกแบบผ้าโดยผสมผสานกับวิธีทอผ้าแบบต่างๆและพัฒนาลวดลายผ้าให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและออกแบบผ้าประยุกต์ตามแบบลวดลายผ้าราชสำนักสำหรับใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเคยได้รับรางวัลพระราชทาน The Best of the Best เหรียญทองประเภทเทคนิคผสมจากการประกวดผ้าลายพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีระดับประเทศประจำปี 2564 จังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้พระราชทานลายผ้าสิริวชิราภรณ์แก่ภริยานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและภริยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงศึกษาลวดลายผ้าจากทุกภูมิภาคและทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานสิริวชิราภรณ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีลายพระราชทานหลัก4ลายได้แก่ลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี 2567 ลายหัวใจและลายดอกรักราชภักดีโดยได้พระราชทานแบบตั้งต้น4ประเภทได้แก่ผ้ากาบบัวผ้ายกจกขิดแพรวาผ้ามัดหมี่และผ้าบาติกซึ่งสามารถนำลายพระราชทานหลักทั้ง4ลายไปผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงชุดสิริวชิรายุอุบลราชภักดีโดยชาวบ้านรุ่นเยาว์บ้านหนองบ่อเป็นการฟ้อนกล่องตุ้มในชุดผ้าเมืองอุบลดั้งเดิมการฟ้อนผ้ากาบบัวของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศิลปินหมอลำวัยรุ่นเต๋าภูศิลป์คณะฟ้อนถวายการต้อนรับของช่างทอผ้าบ้าน ขออภัยครับของช่างทอผ้าบ้านคำปุนโดยนักเรียนโรงเรียนวารินชำราบโดยทรงร่วมฟ้อนรำกับนักแสดงด้วย
องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียงมีประชากรในความรับผิดชอบกว่า 55,000 คนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 12 แห่งศูนย์สุขภาพเทศบาลตำบล 1 แห่งโรคที่พบมากสำหรับผู้ป่วยนอกได้แก่การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนโรคกระเพาะและกล้ามเนื้ออักเสบ ในปี 2556 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างอาคารผู้ป่วยใน2หลังในพื้นที่ใหม่และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2558 กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยที่มีความเดือดร้อนรวมทั้งบูรณะซ่อมแซมอาคารพระราชทานปรับปรุงดูแลภูมิทัศน์จัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ปัจจุบันโรงพยาบาลดำเนินงานกิจกรรมต่างๆเพื่อสืบสานพัฒนาและต่อยอดการดำเนินงานด้วยศาสตร์พระราชาอาทิโครงการเฉลิมพระเกียรติการขจัดโรคเบาหวานและภาวะความดันโลหิตสูงด้วยศาสตร์พระราชาการออกหน่วยเชิงรุกสม่ำเสมอร่วมกับเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านคัดกรองผู้ป่วยได้มากกว่า90%ผลการรักษาผู้ป่วยมีแนวโน้มดีขึ้นมาก
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการ 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เน้นย้ำขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงไปสู่จุดหมายของความยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานของโครงการหลวง และเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงหน่วยงานสนับสนุนหลักสนองนโยบายจัดกิจกรรมสนับสนุนการพัฒนาอาชีพพัฒนาชุมชนสู่ความเข้มแข็งพร้อมกับอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมุ่งวิจัยสิ่งใหม่ส่งเสริมการเรียนรู้และเผยแพร่องค์ความรู้ตามเป้าหมายการเป็นสถาบันการเรียนรู้บนพื้นที่สูง ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนการแปรรูปชาอัดซ้ำชาพื้นถิ่นให้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พัฒนายกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมการขายและการตลาดรวมทั้งสนับสนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัวยากจนและผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่โครงการหลวงขณะที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนองคมนตรีจึงให้ทุกพื้นที่เร่งสำรวจปริมาณน้ำปรับกระบวนการใช้น้ำเพื่อการเกษตรโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ปรับปรุงสถานีตรวจวัดอากาศในพื้นที่โครงการหลวงวางแผนการเกษตรสอดรับแนวทางโครงการหลวงโมเดลในการปรับประยุกต์ใช้ฐานข้อมูลรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
องคมนตรีไปติดตามโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดทางหลวงเทพราชรังสรรค์อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสในโครงการกองทุนการศึกษาเปิดสอนชั้นปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 83 คน แม้จะได้รับการอนุมัติและดูแลจนมีครูครบชั้นเรียนแต่ยังต้องใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับครูที่สอนไม่ตรงกับสาขาวิชาเอกที่จบมาการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นผลให้นักเรียนมีผลการเรียนดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้งยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้นักเรียนตามแนวทางของโครงการกองทุนการศึกษาอีกด้วย ในตอนบ่ายไปติดตามโรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์อำเภอลาดบัวหลวงอีกหนึ่งโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีติดตามและดูแลให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรมจริยธรรมทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาทางด้านกายภาพสิ่งแวดล้อมและด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นทุกปี นอกจากนี้ยังได้รับการช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอนและการจัดการเรียนรู้ในด้านต่างๆสำหรับนักเรียนด้วย
นางรัตยา อาจหาญ